นี่ เห็นไหมน้องๆนี่ ที่ขึ้นที่ลงเขาตรงนี้นะนี่ สวัสดีครับเพื่อนๆนี่วันนี้น้องนิกกี้ออกมาเล่นหน้าบ้านนะเพราะว่าน้องนิกกี้จะมาดูพารามอเตอร์ อุ้ยเราได้เราได้ยินเสียงแล้วอุ้ยอยู่ตรงไหนอะ โอ้เราได้ยินเสียงแล้วนะน้องๆ อยู่ไหนนะ
นี่
ได้ยินแต่เสียง อยู่ไหนอะ โอ้นี่นี่ทางนี้โอ้ โอ้อยู่ตรงนี้เลย โอ้โห โอ้โหพารามอเตอร์ บินไปนู่นแล้วนะคะน้องๆ กี่เห็นยัง ได้ยินแต่เสียงมาอีกแล้วโอ้ตรงนู้นไง นู้นไง โอ้สีเขียวด้วยมาสองสองอันเลย มีอีกไหมมาอีกไหม
แม่มาเร็ว
โอ้ เขามาแบบ วนไปวนมานะน้องๆ โอ้นี่น้องนิกกี้เอาเครื่องบินมาขับบินสู้พารามอเตอร์นะบินสู้ได้ไหมเนี่ยโอ้โห โอ้บินสูงเหมือนพารามอเตอร์เปล่า สูงไหมโอ้ อันนิกกี้ขี่นี่นิกกี้ขี่ขี่เครื่องบินได้ปะ <laughs> โอ้นี่บินสู้โอ้บินสู้บินสู้ไหนบินให้เพื่อนดูหน่อย บินให้เพื่อนดูหน่อยโอ้บินสู้บินสู้ โอ้โหไปนู่นเลย โอ้โหคราวนี้มาไกลเลย โอ้โหคราวนี้เครื่องบินมาไกลเลยอ่ะ อืม อ้าวเครื่องบินเครื่องบินพารามอเตอร์มาอีกแล้วนะเครื่องบิน อ่า เจ้าเครื่องบินสู้ได้ไหมสู้ได้ไหมเจ้าเครื่องบิน เออได้ยินแม่ได้ยินเสียงพารามอเตอร์มาอีกแล้ว
เขาคือบีเอ
อยู่ไหนนะ
เขาคือบีเอ
โอ้เครื่องบินแอบอยู่นี่เลยหัวทิ่มลงท่อเลยเครื่องบินจะมุดลงท่อแล้วโอ้นั่นไงนั่นไง โอ้ โหมาสองลำเลยมาสองลำอีกแล้ว โอ้อันนี้มาใกล้เลย ลำนี้สีแดง ไปแล้วไปแล้วโอ้นู่นนู่นนู่นกี้ตรงนู้นมาอีกมาอีก นู่นนู่นเห็นไหม นี่นี่นี่ โอ้อันนี้สีเขียวเขากำลังจะไปลงนะน้องๆเราจะขับไปลงข้างล่าง โอ้เขาเขาวนเขาวนเขายังไม่ลงเขาวน โอ้ กี้มาบ๊ายบายแล้ว โหนิกกี้ดูเขาหมุนวนให้ดู โอ้โหนิกกี้บ๊ายบายยังบ๊ายบายพารามอเตอร์ยัง บ๊ายบาย
ว่าทำไมเราจะหาไปไหน
เขาเขาไปพักแล้วเขาไปกินน้ำก่อนเขาเหนื่อยแล้วเขาบินนานเขาเหนื่อย อ่ะแล้วเครื่องบินน้องนิกกี้อยู่ไหนอ่ะ อ๋ออ๋อเครื่องบินหงายท้องแอ้งแม้งอยู่นี้นะ โอ้ลำนี้เขาบินมาใกล้เรามากเลยนะน้องๆดูดิ โห โอ้ โอ้ โอ้ลำนี้ขับมาใกล้เรามากเลย
พี่ระเบิด
อะไรนะนิกกี้ทำอะไรใส่นะ
พี่พี่ดอกไม้
โอ้โหกี้เฟียนดอกไม้ใส่เลยเหรอ โอ้โหเขาเล่นกันเต็มท้องฟ้าเลยนะวันนี้ เยอะไหมคะเยอะไหมคะ
เยอะ
โอ้เยอะ
ที่เดินมีมีไปไหน
โอ้สีแดงบินนู่นไงนู่นไงนู่นไงอยู่ข้างหลังเห็นอยู่ข้างหลัง โอ้โหเราเราเห็นไม่ค่อยชัดเลยเนาะน้องนิกกี้เห็นชัดไหม
เห็นมันมีไป เห็น
โอ้
แล้ว
นี่น้องนิกกี้ถ้าน้องนิกกี้อยากเห็นชัดๆนะเดี๋ยวคุณแม่พาขับไปดูที่ที่ที่พารามอเตอร์บินขึ้นบินลงดีไหม ดีป่ะเดี๋ยวเราไป ขับตามหากันว่าพารามอเตอร์บินขึ้นบินลงจากตรงไหนเราจะได้เห็นชัดๆนะ น้องๆนี่ตอนนี้แม่ขับเข้ามาทางที่เขา ขึ้นลงพารามอเตอร์นะคะเราจะมาดูกัน เห็นไหม อันนั้นยังบินอยู่บนฟ้าอยู่เลย นี่เขามาลงตรงนี้น้องๆเห็นไหม โอ้เขาลงข้างหน้านู้นเลย นี่ ตรงนี้นะที่เขาขึ้นลงกัน เห็นไหม นี่ เห็นไหมน้องๆนี่ ที่ขึ้นที่ลงเขาตรงนี้นะ นี่ โอ้น้องนิกกี้เห็นไหม
เห็น
เห็นแล้วใช่ไหมโอ้ แม่พามาดูใกล้ๆเลย แม่พามาดูใกล้ๆเลยนะเนี่ย โอ้เขามาข้างหลังแล้ว โอ้ โอ้โห เขาจอดเครื่องอยู่ตรงนู้นแล้วนู่น นี่อันนี้เขาจอดแล้วนะลำนี้ลงจอดแล้ว เขามาเป็นทีมเลยนะน้องๆทีมพารามอเตอร์นะ เฮ้ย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  นี่พี่เขามาข้างหลังน้องนิกกี้แล้วนี่ โอ้โห เพื่อนๆดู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  โอ้โห เขามาลงแล้วนี่โอ้โหลงทางนั้นเลย โอ้เขาลงแล้วเขาลงแล้ว โอ้โห สุดยอดไหมคะ สุดยอดไหม โอ้โหนิกกี้ชอบชอบเลย อันนี้เราก็จะได้หายสงสัยสักทีว่าเขาขึ้นเขาลงตรงไหนข้างๆหมู่บ้านเรานี่เองนี่ไงข้างๆหมู่บ้านเรานะ นี่ข้างๆหมู่บ้านน้องนิกกี้เลยนี่ เขาเล่นกันเสร็จแล้วเย็นแล้วเขาก็จะกลับแล้วนะคะน้องๆเขาจะมาเล่นตอนเย็นนะเสาร์อาทิตย์เราจะเห็นบ่อยมาก ปะเรากลับบ้านกันดีกว่าบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็ว บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องนิกกี้ทำคลิปต่อไปด้วยนะสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ
NickyNan Channel